สวัสดีครับ เอฟ ซี ทีมงานปริญญาช่างทุกท่านครับ เฮาสิมาเฮ็ดบาน ไม้กิ่งครับ หลังจากที่เฮาพ่นแลกเกอร์ไว้หมู่บ้านครับผม ทีนี้เฮาสิมาเก็บโป้ครับ เก็บโป้นำ ไม้หม้องใดที่มันบ่ดีครับ เฮาสิมาผสมดินโป้ครับดินโป้เฮาสิผสมเป็นดินน้ำครับ ผมให้ใกล้ตากล้อง ดินน้ำ อันนี้สูตรสูตร ทีมงานปริญญาช่างเลยครับ ผสมแล้วเฮาเฮาสิมาโปะนำจั่งซี้ครับเนี่ย เนี่ย แล้วหม้องไม้หม้องใดที่มันบ่ดีเนี่ยครับเนี่ยครับ แบบนี้ ที่มันเป็นขรุขระแบบนี้เราก็สิแต่งไปนำครับรูดไปนำเลย นี่เป็นไม้กิ่งครับ ใส่ สีขุ่นครับผมเหลืองดำแดง สีเหลืองไปครับ แดง ดำ คนให้มันเข้ากันครับผม สูตรของทีมงานปริญญาช่างนี่สิบ่ใส่วานิชครับ วานิชผมสิบ่ใส่ครับ นี่ครับ น้ำลงไปครับ
ยายกินอ้อยแรง
ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ เราสิเฮ็ดให้มันอ่อนๆจักหน่อยครับเฮ็ดให้มันอ่อนๆเพื่อ ว่าบานบานตัวนี้เวลาเราโป้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราสิไปพ่นแลกเกอร์แล้วเราสิทำการขัวสีสี ข้างหน้าครับ เฮ็ดให้มันอ่อนกว่าบานนิดหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานปริญญาเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ฝากช่อง YouTube ไว้นำครับคนทำสีเฟอร์ครับผม ขอบคุณครับ